ดีมีลูกค้าเนาะออกรถใหม่ นะครับ ได้ประมาณสัก 2 เดือนนะครับ พอดีรถแกน่าจะชนกับ เวลาไปวิ่งงานแล้วชนต้นไม้นะครับ ก็ทำให้พวกกันชนหน้าเกิดความเสียหาย แต่พอดีว่า แกก็อยากเคลมประกันเนาะ เผื่อพี่น้องๆได้ฟังคลิปนี้อยู่ก็อาจจะเป็นประโยชน์เนาะเผื่อเราแบบไม่รู้ไงว่า ถ้าเราเกิดอุบัติเหตุเราจะแจ้งประกันยังไง เพราะเรายังไม่มีประสบการณ์เนาะ ก็ผมก็ได้ดำเนินการก็คือทางพี่เขาแจ้งผมมา ผมก็ได้ บางทีผมก็จำไม่ได้เนาะว่าเป็นของประกันภัยของอะไรบ้างอะเนาะเพราะลูกค้ามันก็เยอะเหมือนกัน ผมก็ได้สอบถามพี่เขาเขาก็ประมาณว่าเป็น ประกันภัยของนำสิน อย่างเงี้ย ผมก็ได้ ประสานงานต่อให้ก็คือ โทรหาประกันให้ลูกค้าเลย บางทีลูกค้าก็ไม่มีเบอร์โทรเนาะก็ประสานให้ แล้วประกันเขาก็จะถามหาคนขับ ไม่ใช่เจ้าของนะครับ เป็นเบอร์คนขับก็จะสอบถามว่ามันเป็นยังไงบ้าง ก่อนจะเกิดอุบัติเหตุ มันก็จะสืบ สาเหตุกันนะครับ ก็เลยจะฝากไว้เผื่อพี่ๆน้องมี ในเคสลักษณะนี้ก็ถ้าออกที่ไหนก็โทรประสานกับเซลล์ได้เลย เขาก็จะสามารถประสานกับทางประกันภัยให้ได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์หน่อยนะครับ